ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิปิดงบบุญอาคารปฏิบัติธรรม โดยผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญบริวารกฐิน พร้อมด้วยผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา น้อมนำปัจจัยที่หามาได้โดยยาก ถวายไว้เพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในส่วนของพิธีทอดกฐิน ได้กราบนิมนต์พระมหาวิชิต ธรรมวชิโร หัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม สำหรับประธานกฐินปีนี้ คือกัลยาณมิตรศศิลักษณ์แขวงนคร กัลยาณมิตรมั่น กัลยาณมิตรธนัชชา กัลยาณมิตรชลัดทองเจือและครอบครัว โดยมีกัลยาณมิตรธนัชชาทองเจือ นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรศศิลักษณ์แขวงนคร นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทย พร้อมกันนี้คณะประธานรองได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม กล่าวคำถวายเครื่องเสียง กล่าวคำถวายกระทงธรรม กล่าวคำปวารณา และกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะประธานกฐินสามัคคีได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ โดยคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอัปโลกกฐิน ก่อนที่เจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในมหากาลทาน สำหรับงานบุญทอดกฐินสามัคคีที่จัดขึ้นในปีนี้ จะนำไปปิดงบบุญอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งจะใช้ในการอบรมเยาวชน และรองรับการขยายงานพระพุทธศาสนาในอนาคตค่ะ